สวัสดีครับอยู่กับผมเสือมาร์คบุรีรัมย์นะครับ วันนี้งานเข้าอีกแล้วครับ สายน้ำมันรั่ว เปลี่ยนไป 2-3 ครั้งแล้ว ยังรั่วอยู่ น้ำมันรั่วครับพี่น้อง จุดจบของรถแรง
มีแต่พังกับพังครับ
นะครับไอคนนั้นนะครับขับ
พ่อไงเหี้ย
โอ้ยจอดครับจอด รอสายน้ำมันดีครับ
ไอคนนี้ไม่ได้ขับหรอกครับมันตกจากรถครับ
ไอ้นี่ตกจากรถครับพี่น้องโอ้ลงจากรถผิดท่าผ้า ลงผิดท่าครับพี่น้อง ก็เลยอุ้ยป่าจ้าบครับป่าจ้าบมาแล้วนะ ป่าจ้าบมาวิ่งกับเราแล้วนะ ลูกพี่จ้าบของเรามาวิ่งแล้ว เราจอดครับจอด จ้างลูกพี่จ้าบมาแล้วเถอะ <laughs> โอ้ยเนาะ
ไอ้เครื่องยี่
ว้ารถห่อเลย
ถึงแล้วนี่ ถึงแล้ว
ตึงเขาแห้ง
ว้า สามโตครับผม
<laughs> ตั้งแต่รถเสียมาครับตกรถ
เจอประตูฟาดหัว
เจอประตูฟาดหัว แล้วก็ เอาหัวไป โง่ครับ <laughs> เอาหัวมาชนยางครับโอ้โห โอ้โหสายลั่นสายลั่นครับ ป่าจับของเราสายลั่น
มาร์ค
ฮะ
ไปหาเกาะติดสถานการณ์
ในเกาะติดสถานการณ์อะไร อี ว้า
รถอะไรหูคุย
ราจีรถนู่น วันนี้ผมว่ามันไม่งอแงแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนเดิม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องเสียมาบุรีรัมย์ด้วยนะครับ